สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนอยู่กันที่วัดโขงสุวรรณคีรี ตำบลคูบัว อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะ โดยวันนี้พวกเราสองคนจะพาทุกท่านมาชมจิปาถะภัณฑ์สถานบ้านคูบัวค่ะ
ค่ะ ซึ่งสถานที่แห่งนี้จะแสดงเกี่ยวกับวิถีชีวิต ภูมิปัญญา ศิลปวัฒนธรรม ของชาวชาติพันธุ์ไทยยวนค่ะ
และนี่ก็คือด้านในของจิปาถะภัณฑ์สถานบ้านคูบัวค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมกันที่ชั้นที่ 1 นะคะ
จิปาถะภัณฑ์สถานบ้านคูบัว เป็นพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นของชุมชน เกิดจากความริเริ่มของชุมชนหลายองค์กรในพื้นที่ เพื่อเป็นประโยชน์แก่สาธารณะ ในแง่การสืบทอดวัฒนธรรมไทยยวน ที่ปัจจุบันหลงเหลืออยู่เพียงแค่ภาษาพูด และการทอผ้าจกเท่านั้นค่ะ โดยมีดร.อุดมสมพร เป็นผู้ริเริ่ม และดำเนินการจัดตั้งจิปาถะภัณฑ์สถานบ้านคูบัวแห่งนี้ค่ะ อาคารจิปาถะภัณฑ์สถานบ้านคูบัว มีทั้งหมด 2 ชั้น โดยชั้นแรกจะจำลองถึงวิถีชีวิตของชาวไทยยวน มีเครื่องใช้เครื่องมือทำมาหากิน วางจัดแสดงให้ชม และใช้หุ่นขี้ผึ้งเป็นตัวสื่อค่ะ
และนี่ก็เป็นชั้นที่ 2 นะคะ จัดแสดงเกี่ยวกับภูมิปัญญาค่ะ
และชั้นที่ 2 เป็นชั้นแสดงภูมิปัญญา และการประกอบอาชีพของชาวไทยยวน ที่ได้เคลื่อนย้ายมาจากเมืองเชียงแสน ไปอยู่ที่คูบัว เมื่อประมาณ 200 ปีมาแล้วค่ะ การเข้าชมจิปาถะภัณฑ์สถานบ้านคูบัวแห่งนี้ ไม่ได้เสียค่าเข้าชมเพียงแต่อย่างใดค่ะ แต่สามารถบริจาคได้ตามกำลังศรัทธา เพื่อเป็นค่าทนุบำรุงในการดูแลรักษาค่ะ หากวันหยุดท่านใดยังไม่มีโปรแกรมไปเที่ยวที่ไหน แนะนำให้มาที่นี่กันนะคะ รับรองว่าท่านจะได้ทั้งความรู้ และท่านจะต้องเพลิดเพลินไปกับสิ่งของที่หาดูไม่ได้จากที่ไหนอีกแล้วค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะที่เราพาทุกท่านไปเที่ยวชมจิปาถะภัณฑ์สถานบ้านคูบัวในวันนี้
ค่ะ และยังสามารถเข้าไปเยี่ยมชมวัดโขงสุวรรณคีรีและกาดวิถีชุมชนคูบัวได้อีกด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ